คำนี้นะครับ งัวน้อยของผมเข้าคอกเรียบร้อยได้อพี่น้องเด้อ คำนี้ก็ กินฟางนะครับ เอาฟาง เป็นอาหารเสริม ส่วนรำข้าวนะครับ รำข้าวผมก็ให้ตามปกตินะครับ เพราะว่างัวของผมมันอ้วนอยู่แล้วเลยพี่น้องเลย นะครับ ในฟาง ผมมาท่านให้งัวของผม ให้แต่หมากซับสานะครับ นี่คือหมากซับสา หรือ ต้นกามปูเลยพี่น้องเลยงัวกินดีมาก อืม พ่อจะ เอาฟางนะครับ ให้งัวผมกิน ฟางอัดก้อน ส่วนรำข้าวนะครับ ผมให้ไปแล้ว นี่คือฟางอัดก้อนหาคุ้มไว้คนตกต้องคุ้มไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันขึ้นล่านะครับ งัวจะไม่กิน มันขึ้นล่า นี่คือฟางอัดก้อนนะครับ จะมีกินหอมฟางนะครับ ถ้าเราอัดก้อนไว้ถ้าเกิดมันบ่ขึ้นล่านะครับ งัวจะชอบกินมากๆเลย ยายมันขึ้นล่าเป็นเด็ดขาด ถ้าขึ้นลางัวไม่กินนะครับ พี่น้องท่านใดว่าท่านให้ฟางงัวรีบให้นะครับช่วงเย็น งัวกินฟางดีมาก